ก็เลยค่ะ คนงามบ้านโป่งณหนองไผ่ล้อม ปังนี่ขนมปังก็มีเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ กินไอ้มุกเอาไปเมื่อกี้เนี่ยขนมปังขนมปังอ่ะ
ทำไม
ไส้เผือกไส้อะไรเต็มเลยไส้หมูหยองไส้ช็อกโกแลตมี
ทำไม
ก็ไปเลือกดูสิ10 บาทเองโถทำไม
ใครเอาไป
ไอ้มุก เมื่อกี้มันมาเมื่อกี้เนี่ย เออนั่นแหละไส้เผือกไส้มันชอบชอบแหนมแล้วก็มีนะ
ไม่มีตังค์
แหนมแล้วก็มีนะ <laughs> ชอบใจ แหนมก็มี
ปืนด้วยวะ
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
กี่บาท กี่บาท
ตะหม่ำไปยิงไล่หมา
กี่บาทอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ขายไม่ขาย ไม่ขายค่า
อะไรใครแก่เนี่ย
ไหน ไม่รู้อ่ะล่วงเปล่า สรุปแล้วมาซื้ออะไร ซื้ออะไรซื้อข้าวข้าวไปกินกับอะไรวะเนี่ย
ซื้อข้าว
ได้อะไรกิน
เอาข้าวไปให้หมากิน
ว้าย
ไม่รู้ย่าหน่อยย่าจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
ย่าจะเอาผัดกะเพราหรือเปล่า
จักย่า
เอาไปผัดข้าวผัดดีอร่อยใส่ไข่อ่ะ2 ลูก ขอบใจนะจ๊ะ
น่ากลัวว่ะ
กลัวอะไรจ๊ะนี่บ๊ายบายจ้าอ๋อนี่ยอดวิวล้านกว่านะครับตอนนี้ครับ ถล่มทลายครับยอดวิวครับนี่หล่อเลยครับโอ้แก้ว